คุณพลิกตัวไปมาหลายชั่วโมงแล้ว เพราะคุณนอนไม่หลับ คุณลุกจากเตียงและตัวแข็งด้วยความกลัว มีดวงตาที่เปล่งประกายสองดวงมองมาที่คุณจากอีกด้านของห้อง คุณไม่สามารถขยับตัวและเริ่มสั่น ดูเหมือนว่าคุณกำลังจะเป็นลม เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันกระจกนี่ ไม่มีผู้บุกรุกในอพาร์ตเมนต์ของคุณ คุณกำลังมองตัวเอง ซึ่งทำให้น่ากลัวกว่าเดิมอีก คุณจึงหมดสติไป ในตอนเช้า สติคุณกลับคืนมา คุณไปที่กระจกและพบว่ารูม่านตาของคุณเป็นแนวตั้งแคบๆ เหมือนแมว คุณกรีดร้องด้วยความกลัวและวิ่งออกจากอพาร์ตเมนต์ไป คุณสวมแว่นกันแดดเพื่อไม่ให้ใครเห็นตาคุณและเข้าไปในลิฟต์ มีแมลงวันบินอยู่ที่นี่ คุณกำลังมองตามมันด้วยตาของคุณ และสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆ คุณไม่เคยเห็นแมลงอย่างชัดเจนแบบนี้มาก่อนในชีวิต คุณเห็นวิธีการบิน และวิธีการขยับอวัยวะและการกระพือปีกได้ ดูเหมือนว่าแมลงวันอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณ คุณสามารถจับมันได้ด้วยมือของคุณอย่างง่ายดาย ในขณะนี้ลิฟต์มาถึงชั้นหนึ่งแล้ว คุณไปโรงพยาบาล ถอดแว่นออก แล้วขอให้หมออธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น แต่หมอกลับตกใจ ไม่เอานะหมอ อย่าดราม่าสิ คุณคิดว่าการเปลี่ยนรูม่านตาไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร มันเป็นแค่จุดสีดำในตา แล้วมันยังไงล่ะ แต่แท้จริงแล้ว ไลฟ์สไตล์ของคุณส่งผลต่อรูปร่างของมัน ตอนนี้เมื่อคุณมีดวงตาเหมือนแมว คุณจะมองเห็นโลกจากมุมมองที่ต่างออกไปอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ก่อนอื่น คุณต้องเข้าใจว่ารูม่านตาคืออะไรและทำไมคุณถึงต้องการมัน ดวงตาของคุณดูดซับแสงผ่านรูดำเล็กๆนี้ และสมองของคุณจะประมวลผลและเปลี่ยนเป็นภาพ มันเป็นสีดำ เพราะเป็นสีที่ดูดซับแสงได้ดีที่สุด เมื่อภายนอกสว่างและมีแสงสว่างเพียงพอที่จะเห็นโลกรอบๆตัว รูม่านตาของคุณจะแคบลง และในความมืด รูม่านตาจะขยายออก พวกมันดูดซับอนุภาคของแสงอย่างกระหายเพื่อให้คุณมองเห็นได้ดีขึ้น และความแตกต่างอย่างแรกระหว่างรูม่านตาของแมวกับคนก็ไม่ใช่รูปร่าง แต่เป็นความสามารถในการขยาย เมื่อขยายออก รูม่านตาของเราจะมีขนาดใหญ่กว่าตอนหดถึง สิบห้า เท่า แต่สำหรับแมว ความแตกต่างนี่คือ หนึ่งร้อยสามสิบ เท่า รูม่านตาขนาดใหญ่ช่วยให้สัตว์เหล่านี้มองเห็นได้ดีขึ้นในความมืด ดูสัตว์ตัวนี้ในห้องที่ปิดไฟสิ เห็นดวงตาที่เป็นประกายของมันไหม มันคือแสงทั้งหมดที่รูม่านตาของแมวดูดซับได้ รูปร่างของรูม่านตาขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของสิ่งมีชีวิต ตัวอย่างเช่น ลองดูแพะที่มีรูม่านตาในแนวนอนสิ เป็นเพราะรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ทำให้สัตว์ตัวนี้มองเห็นโลกในมุมกว้าง นี่เป็นสิ่งจำเป็นในการตรวจดูอันตรายรอบตัว ยิ่งภาพในดวงตาของแพะกว้างเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีโอกาสสังเกตเห็นหมาป่าซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้ามากขึ้นเท่านั้น แม้ว่าแพะจะก้มหัวลงกินหญ้า แต่ดวงตาของมันก็ยังคงมองไปข้างหน้า ลูกตายังคงกรอกไปมาเพื่อโฟกัสออกไปกว้างๆ นอกจากนี้เมื่อแพะวิ่ง ภาพแบบพาโนรามาแนวนอนช่วยให้มองเห็นสิ่งกีดขวางในเส้นทางได้ดีขึ้น แมวต้องล่าเพื่อเอาชีวิตรอดในป่า มันไม่เหมือนแพะตรงที่มันไม่สแกนไปรอบๆพื้นที่แต่เน้นไปที่เป้าหมายเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่ง รูม่านตาแนวตั้งแคบๆช่วยในเรื่องนี้ได้ สมองเปลี่ยนแสงที่เข้ามาเป็นภาพที่แคบและโฟกัสได้มากขึ้น ด้วยวิสัยทัศน์นี้ แมวสามารถคำนวณระยะทางที่หนูวิ่งได้ โดยการคำนวณเหล่านี้นั้นจำเป็นต่อการกระโดดอย่างแม่นยำและโจมตีเป้าหมายด้วย มนุษย์ไม่จำเป็นจะต้องล่าและสแกนพื้นที่รอบๆเพื่อหาหมาป่า สิ่งที่เราต้องการคือเห็นภาพชัดๆและโฟกัสไปที่วัตถุ รูม่านตากลมของเราเหมาะสำหรับอะไรแบบนี้ แมวใหญ่ เสือ และสิงโตที่มีรูม่านตากลมก็เช่นกัน นักวิทยาศาสตร์ไม่รู้แน่ชัดว่าทำไม แต่สมมติฐานพื้นฐานก็คือ สัตว์เหล่านี้ไม่จำเป็นจะต้องมุ่งความสนใจไปที่เป้าหมายมากเกินไป เนื่องจากความสูงของพวกมันทำให้มองเห็นภาพรวมได้ดีเยี่ยม ดังนั้นรูม่านตาที่มีรูปร่างแคบๆจึงเปลี่ยนชีวิตคุณอย่างน่าประหลาด เมื่อคุณเดินไปตามถนนและเจอคนข้างหน้า คุณเข้าใจทันทีว่าพวกเขาอยู่ห่างจากคุณมากแค่ไหน และคุณต้องเดินกี่ก้าวเพื่อไปถึงพวกเขา อย่าแปลกใจไปที่คนเดินผ่านไปผ่านมาจะกลัว ลองนึกภาพดูว่า คุณกำลังเดิน และมีผู้ชายที่มีรูม่านตาแนวตั้งกำลังจ้องมาที่คุณ สัญชาตญาณการเอาตัวรอดจะบอกให้คุณวิ่งหนี ในช่วงเริ่มต้นชีวิตของคุณนั้นแย่ลง มันเป็นเรื่องยากสำหรับคุณที่จะดำเนินชีวิตด้วยวิสัยทัศน์แนวตั้ง มันค่อนข้างน่าหงุดหงิดที่รู้ว่าวัตถุใดๆอยู่ไกลแค่ไหน เมื่อคุณดูใบหน้าผู้คน คุณเห็นพวกเขาผ่านโหมดถ่ายภาพบุคคลเหมือนกับในกล้องของโทรศัพท์ และบางครั้งในระหว่างการสนทนา ดวงตาของคุณอาจเพ่งไปที่บางส่วนของใบหน้าของพวกเขา ลองนึกภาพ คุณเห็นจมูกของผู้ที่พูดด้วยอย่างชัดเจน แต่ใบหน้าที่เหลือเบลอ นอกจากนี้ยังอาจเห็นชัดแค่ปากที่กำลังพูดแต่ที่เหลือเบลอด้วย สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือดวงตาของพวกเขา เมื่อคุณเห็นมัน คุณจะเข้าใจคนคนนั้นมากขึ้น คุณรู้ว่าพวกเขากำลังโกหก หรือเมื่อพวกเขากำลังโกรธหรือเศร้า ดวงตาของคุณทำงานเป็นเครื่องจับเท็จที่ทรงพลัง วันหนึ่ง คุณไปเยี่ยมฟาร์มของเพื่อนคุณ คุณอยากจะรู้สึกเหมือนแมวในป่า ดังนั้นคุณจึงซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหญ้าสูงตรงทุ่งที่เลี้ยงสัตว์โดยมีแกะกำลังเล็มหญ้าอยู่ คุณกำลังดูพวกมันและรู้สึกว่ากล้ามเนื้อของคุณตึง สัญชาตญาณตามธรรมชาติบางอย่างในตัวคุณกำลังตื่นขึ้น คุณรู้ว่าแกะอยู่ไกลแค่ไหนและต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนในการจับแกะตัวหนึ่ง คุณพร้อมกระโดด ดูเหมือนแกะจะรู้สึกว่ามีคนกำลังสแกนพวกมันอยู่ สัญชาตญาณของพวกมันทำให้พวกมันประหม่านายโอเคไหม นายกำลังทำตัวแปลกๆนะ เพื่อนของคุณพูดโดยยืนอยู่ใกล้ๆ คุณรู้สึกตัวและกลับไปที่บ้าน มีทะเลสาบอยู่ใกล้ฟาร์ม คุณไปที่นั่นและดำลงไปใต้น้ำ หากเป็นรูม่านตาปกติ ทุกอย่างจะเบลอ ตอนนี้การโฟกัสที่คมชัดขึ้นช่วยให้คุณเห็นปลาที่ว่ายในระยะไกล และรายละเอียดของพื้นทราย คุณออกมาจากทะเลสาบ และตระหนักว่ารูม่านตาแคบๆนี้เป็นเหมือนซูเปอร์พาวเวอร์ ถ้าคุณอยู่ในยุคหินน่ะนะ คุณจะล่าสัตว์ทั้งวันทั้งคืนอย่างมีประสิทธิผล และกลายเป็นผู้นำเผ่า แต่ในโลกสมัยใหม่ ตาแบบนี้ทำให้คุณได้เปรียบเพียงเล็กน้อย และเกิดปัญหามากมาย บางครั้งคุณอาจไม่สังเกตเห็นเสาบนถนนและชนเข้ากับมัน แถมตอนนี้คุณกลัวที่จะขับรถด้วย คุณไม่มีสมาธิเลยเวลาที่เอาแต่เพ่งความสนใจไปที่วัตถุขนาดเล็ก คุณจำเป็นจะต้องเห็นภาพถนนทั้งหมดพร้อมป้ายและรถยนต์อื่นๆในคราวเดียว คุณมักจะซื้อที่นั่งที่ไกลที่สุดในโรงหนังเพราะหน้าจอกว้างเกินไปสำหรับคุณ หากคุณนั่งตรงกลางจอ คุณจะบังคับสายตาให้มองจากขอบจอข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่งเพื่อให้ดูรู้เรื่อง คุณเหนื่อยกับชีวิตแบบนี้ โชคดีที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปตอนที่คุณซื้อช็อกโกแลตแท่ง คุณแกะเปลือกออกและโยนทิ้งลงถังขยะบนถนน ขณะที่คุณกำลังทำมัน สมองของคุณได้รับสัญญาณจากรูม่านตาที่จดจ่ออยู่ที่ถัง คุณสัมผัสได้ถึงระยะทาง มุม และความลึกในทันที จากนั้นกล้ามเนื้อของคุณเกร็งโดยอัตโนมัติเพื่อให้คุณสามารถโยนใส่ถังขยะได้ และห่อขนมก็ลอยไปลงถังได้อย่างสมบูรณ์ แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ห่อขนมกับถังขยะล่ะ คุณคิด ตอนนี้คุณกำลังยืนอยู่ในสนามกีฬาพร้อมบาสเกตบอลในมือ คุณสามารถทำคะแนนได้เรื่อยๆจากระยะไกลโดยไม่ได้เตรียมการ และไม่ได้ฝึกฝนใดๆ คุณเข้าร่วมทีมและสร้างสถิติสำหรับการยิงสามแต้ม จากนั้นคุณลองเล่นปาเป้า คุณปาอย่างแม่นยำได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นคุณชนะการแข่งขันระดับท้องถิ่นหลายรายการ คุณเคยชินกับการจดจ่อรายละเอียดจนลืมโลกใบใหญ่ไปแล้ว คืนหนึ่งคุณตัดสินใจไปเดินเล่นในทุ่ง ดวงจันทร์ส่องสว่างบริเวณนั้น และรูม่านตากว้างของคุณก็ได้ดูดซับแสงเหล่านี้ ทุกอย่างดูสว่างสดใสเหมือนตอนกลางวัน แต่เป็นสีเข้ม คุณนอนลงบนพื้นหญ้า และมองดูดาวบนท้องฟ้าเป็นครั้งแรกในชีวิตใหม่ของคุณ มันช่างงดงามจริงๆ คุณเห็นดาวนับล้านดวงที่มีความสว่างต่างกัน เห็นหางของดาวหางที่กำลังเคลื่อนผ่านมา และเห็นแม้แต่โครงร่างของเนบิวลา ความงามทั้งหมดนี้สะท้อนอยู่ในดวงตาโตๆของคุณ คุณหลงเสน่ห์มัน คุณใช้เวลาบนพื้นหญ้าหลายชั่วโมงกระทั่งแสงตะวันแรกมาถึง ก็นะ ชีวิตที่มีรูม่านตาของแมวก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น คุณคิดและจากนั้นก็ลุกออกมา